พอ
สวัสดีจ้ะลูก
นางตอนเย็นเปิดไฟหนา
นางไปขยะ
เอานี่ เดี๋ยวเปิดไฟหลังบ้านหลังบ้านไว้แค่หลังบ้าน
ไปแล้วนะพ่อ
ไปโชคดีไปบ๊ายบายไป
ไป
แม่เดินไปส่งดานี่ป๊าดทุดยอดทุดยอด
ไปแล้วไปแล้ว
โหแม่ไปไหม
โอ้โห
แม่สวัสดีครับ
จ้าโชคดีโชคดีโชคดีจ้าโชคดี
เดี๋ยวไปดาไหมนี่แม่ แม่ไปนี่
ไม่ไปดอกที่ไปนู่นบ้านปูคำเร็วเนี่ย
อ๋อไปเยี่ยมปู่นี่แม่
ปู
ก็หนองบุญมากใช่ไหม
เฮ้ยบุก
ก็ไหนนะ ฮะ
บุกล้วยบ้านขามเนี่ย
โอ้ที่วันนั้นเราไปถอนผักชีต้นหอมอะนะ
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละบ้านขาม
ป๊าดจะกะไอจะกะวายเนาะ <laughs> นี่เหรออะไรนี่ยาย
รอลูกสาวหลานเนี่ย้
โอ ยน่ารักดีกิน
สาวหลา น่ารักเขาห้องน้ำ
น่ารักที่สุดแม่หยวน
คนน่ารักเนาะ
เนาะแม่อวยพรปีใหม่แฟนๆใน YouTube ดู
โอ้ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อร่ำรวยรวยกันทุกคนเด้อจ้าแฟนคลับทุกคนน่ะ
นี่
ไป
แม่รอส่งดานี่
ไป ไป ขับรถได้จังหาก
ฝากตังค์ไปให้ปู่ก่อน แป๊บนึงฝากยายอ้น
อ้าวพ่อส่งลูกสาวค่ะ ฝากไว้อะไร
ฝากไปให้ปู่ ตอนแรกพ่อบอกว่าพ่อ เดี๋ยวจะพ่อน่ะจะเอาตังค์ให้ปู่1,000หนูบอกว่า1,000ปู่จะพอใช้ได้ไง แกหนูเลยว่าอ่ะ
พ่อ
พ่
ไม่เคย
ออยากให้1,000หนูก็ยื่นให้พ่อ1,000แล้วหนูบอกว่าหนูฝากไปให้ปู่อีก3,000
นั่นแหละทำนั่น
ยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นแป้น
อืม
แล้วแม่ก็ต้องยื่นให้อีก
ไม่หนูฝากซื้อไอ้นี่หน่อยฝากซื้อไอ้อะไร
แม่ก็ต้องยื่นให้อยู่ทุกปีนั่นแหละ
ซื้อให้ปูน่ะสรุปปูกินอะไรปูกินอะไรกินนมหรือว่ากินอะไร
เดี๋ยวกำลังโทรถามเนี่ยโทรถามมารุ่นไม่ยาก
ใคร
นาย
อ๋อพี่โทรอยู่ กิน ไหนเมื่อกี้ว่าไม่กินแบนไหนว่ากินนม
นั่น กิน
อ๋อ
กินแดน
เอาทั้งนั้นก็เอาแบนเอาแบน
แล้วขนมนะนมนะ
ไม่แต่แม่ไม่ต้องเอาเป็นกระเช้านะ ไอ้แบบกระเช้ามันได้น้อยเอาแบบที่เป็นกล่อง
เอาเป็นกล่อง
อืม
แต่ว่าเอาหลายๆกล่องนะ
อืม
มันกล่องจักบาทไหมหนู
น่าจะประมาณ297 บาทถ้าเกิด6 กล่องอะ
นี่
แบบอันเล็กอะ3 ชิ้นอะ
ไม่ ไม่ถ้าขวด
กองละพันนะ
ไม่แต่พี่อยากได้กล่องใหญ่ๆ
อ๋อ กล่องใหญ่เลยที่เป็นเหมือนเก้า
กองใหญ่กองละพันกว่า
อันใช่ไหม
อยากได้สัก4, 5, 6กล่องอ่ะมันต้องใช้เงินเท่าไหร่
น่าจะประมาณ
โหลหนึ่งหรือเปล่าแบบโหลหนึ่ง
โหลนึงก็น่าจะประมาณ1,200ป่ะ
พันใช่โหลหนึ่งอะ 1,200
1,200 ใช
2,000
่
อันนี้ฝากซื้อของ
อืม
2,000ของเยยนได้แล้วมันต้องเอา
อืม
ได้แล้ว
คือแบรนด์
อันนี้ซื้อของไปฝากปู่
คือของมาคู
พอไหม
อ๋อ
แค่2,000มันจะได้กี่อัน
มันก็ได้แค่สองอะแหละเพราะมันอัน1,000 มัน
มันน้อยไปเปล่า
แพ็คละพันนั่นเนี่ย
แพ็คละ 1,100หรือ 1,200
แพ็คละพันน่ะ
น้อยโพด
นี่แหละ
แพ็คละ 1,200อ่ะ
น้อยโพดเอาไป 4,000เนาะ
อันเนี้ยได้ประมาณห้าแหละอืม
ห้า
ได้
ได้ประมาณห้าแพ็ค
ใช่
ห้าโหลอยู่ใช่ไหม
ห้าโหล
อืมก็อยู่ที่ว่าร้านเอกเขามีเป็นเก้าหรือว่าเป็นโหลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
ใช่ใช่
rate ประมาณนี้แหละแต่
ไม่แต่ว่าร้านค้าเล็กในนี้ก็คงมีแต่อันเล็กๆแหละ
อืม
ก็ต้องซอยซอยเอาอ่ะกล่องแบนใช่ไหมแม่
เป็นโก
บอกว่าหนูฝากสวัสดีดาไม่ได้ไปเพราะว่ารีบไปกรุงเทพ
ได้จักกองกับ
มาจาก เลย มาจากจังหวัดเลยแหละก็จะเลยกรุงเทพเลยบอกแกนี่แหละ
อืม
ก็ทางงานก็ไปเลย
ไป
ไป
ไปลากันอยู่นี่แหละไม่ได้ไป
เออ
เดินทางปลอดภัย
นู่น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 ละอะไร
รักษาเทวดาคุ้มครอง
เอา
เออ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 
โอ๊ย อยากลาก็ไม่ลงมาลาเอง หมันไส้